หนึ่งอันใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่ามีสามอันแบบนี้ ในข้อหนึ่งติ๊กถูกมาแค่หนึ่งอันตรงผลกระทบ แล้วก็บอกมาว่ามันเป็นด้านบวกหรือด้าน ลบ ต่อค่ะ ถ้ามันเป็นด้านบวกแสดงว่ามันดีอยู่แล้ว เราก็ปรับตัวใช้กับมัน
สร้างสรรค์งานเขียน ช่วยเขียนโปรแกรม ตอบความ ตอบคำถามความรู้ทั่วไป เตือนความจำกันลืมได้ และสามารถช่วยสร้างแนวคิดใหม่ได้
โอ้มันจะยึดโลกปะเนี่ย
ไม่ยึดหรอกลองดูลองถามดู
เป็นเอ ไอ นะ
อืมจริง
เราเคยดูข่าวมา เอ ไอ มันจะยึดโลก
ๆข่าวที่ไหนมั่วหรือเปล่า
จริงเหรอ
จริง
มันตอบได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะเราจะลองนะ หนังสือเล่มนี้เลย
เปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า กลายเป็นเป้าหมายหลักของหลายประเทศ โดยเฉพาะในทวีปยุโรป ที่มุ่งพัฒนาระบบคมนาคมด้วยพลังงานที่สะอาด อย่างไรก็ตามนะคะ การพัฒนาอากาศยานไฟฟ้า ยังต้องมีปัญหาที่ต้องเผชิญก็คือข้อจำกัดสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องความจุแบตเตอรี่ที่ยังไม่สามารถรองรับการบินในระยะไกลได้ จึงเป็นอุปสรรคต่อการใช้งานในสายการบินพาณิชย์
วันดังกล่าวนะคะ เราจะมาแก้ปัญหาด้วยวิธีการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ อย่างแรกเลยคือใคร แต่จะบอกว่าเป็น อีลอน มัสก์นะคะทำอะไรก็คือได้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Neuralink นะคะ ที่ไหนที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ อย่างไรมีข้อดีและข้อเสีย ขออนุญาตพูดถึงข้อดีก่อนนะคะ ข้อดีคืออาจจะรักษาโรคทางสมอง ฟื้นฟูการมองเห็น การได้ยิน แล้วก็ควบคุมค่ะ ข้อเสียเลยอยากจะบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของประเด็นจริยธรรมค่ะ เมื่อไหร่ก็คือเขาตั้งบริษัทเมื่อ เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตเสริมนะคะ คือมีผู้ที่ทดลองฝังชิปลงไปในสมองแล้วเนี่ยสามคนค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากถึง Neuralink นิดนึงนะคะ ฟังดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ แต่วันนี้มันกำลังจะกลายเป็นจริง เทคโนโลยีนี้ค่ะ ไม่ได้มีไว้เพื่อแค่แบบช่วยผู้คน เท่านั้น แต่ยังจะสามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนบนโลกนี้ พวกเราทีมลูกเกดขอบคุณค่ะ